ไป อย่าวิ่ง อยู่ตรงนี้ โอเค อ้าว ชนเมลอนแล้ว วอเตอร์อะไร <laughs> ชาน โอ้โห ดูทำดู กิน อำ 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 ไปกัน ไป นู่น สับปะรด สับปะรดอะไร ลูกใหญ่มาก ไป
มาได้ไหมอะ
ได้ ไป โห ท่าเดียวกันเลย
นี่ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วค่ะ ผู้ ไป ไปค่ะ
ทางนี้
โอ้ มังคุด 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 นี่ โอเค อาจารย์ว่า นี่ ไป ทำหน้าร้อนแล้วน่ะ
ใช่ อันนี้ยังไม่ได้ค่ะ
กล้วย ลิ้นจี่ ไหนร้องเพลงไงนะ กลับมาอะไรนะ